มาเหรียญเหลือคนดูเหลือ40เหรียญมันได้แพ็คโจนาธานกับแพ็คเอเลียสพอดีเลยเนี่ยซื้อมาตีบวกเล่นหน่อยละกันเผื่อได้ขึ้น8กันแตกไทเบสก็มีอยู่แต่ใกล้หมดเขตละ มันหมดเขตเหมือนจะสิ้นเดือนหรือเปล่าหมดเขตสิ้นเดือนก็คือวันนี้ตอน 5:59 ก็เดี๋ยวใช้ให้มันคุ้มค่านั่นแหละเอาซะหน่อยเอาซะหน่อยห่างหายการตีบวกไปนานมีงบให้ 30M เนี่ยแหละ อ่ะมันยัดได้อยู่ยัดได้อยู่ 300,000 ตีใครคุ้มเนี่ยตีไปพร้อมกันเดี๋ยวดูกันแตกมีกี่ใบนี่กันแตกมีเยอะไทเบสกันแตกอัปเกรดซ้ำอ่ะใช้อัปเกรดซ้ำเลยไหมเดี๋ยวดูก่อนบวก8ตัวไหนแพงกว่า เอเลียส3 35ประมาณนั้นโจนาธานถูกกว่างั้นตีโจนาธานก่อนละกัน อุ้ยอะไรแพงมากเลยอะไม่ได้ตีบวกนานต้องซื้ออะไรเท่าไหร่วะอะไรประมาณไหนมันคุ้มค่าซื้อกว่ากันวะเนี่ยโอเค ซื้ออะไรมาเผื่อกันเอเลียสละ อัปเกรดซ้ำมีเยอะมากเลยเห็นไหมมันมีบอกเลยเหลือกี่ชั่วโมงกันแตกก็มีเยอะนะกันแตกมียัน6 ล้านนะโจนาธานยัดกันใช้อัปเกรดซ้ำก่อนแล้วกัน มีเยอะมากเลยอะ กินตุตุแล้วก็เอเลียสใช้กันแตกเลยกันแตกมีเยอะมากแต่ว่าต้องหาดีๆในอันที่เป็นของไทเบสนะ เอาแล้วไง ด้วยกันแตกยัดสบายเลยอะสบายปะวะ สบายปะวะ <laughs> สบายแหละ ปึ๊บโอ้โห เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยนะเอเลียสก่อนจะหมดบูธต้องเอาสักหน่อยบวก7มีให้เห็นไหมดอกนี้ ปึ๊บ <laughs> ต่อทีละล้านห้าล้านห้าสักพักหมดนะนี่ กันแตก3 ล้านแล้ว มันจะไม่มีขึ้นบวก8เอานะนี่อ่ะดูหน่อยละกันเวลาดูแล้วติดตลอดอะไรอย่างนี้ แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เหรอ ตอนแรกเรามีอยู่ที่31ล้านล้านตอนนี้เหลือ26กันแตกเหลือแค่3ใบงั้นใบนี้ใส่อัปเกรดซ้ำไปอัปเกรดซ้ำเหลือมากอะเอเลียสเอาหน่อย เหมือนได้งานหยาบละ เอเลียสต้องเอาหน่อยละ เอเลียสไม่เอาเลยอะเราจะไปกันต่อหรือเราจะพอแค่นี้ผมถามแค่นั้น โอ้โห ไปไกลๆอุ้ย อะไรเนี่ย บวก3ยังแตกเลย มึงบ้าหรือเปล่าไอ้ชาย11 12จำมานี่แค่บวก3ยังแตกจะหลุดจากเกมเอ้ยเขาอาจจะปล่อยเลทแพทหน้าไง แพทนี้เอาไว้ก่อนอะไรเงี้ย โอ้ยบวก4จริงปะเนี่ยเฮ้ย3 ล้าน โอ้ย ซื้อเอาน่าจะเป็นทางออกที่ดีกว่านะผมว่าซื้อมาเยอะไปป่าวะนี่กูขับเคลื่อนตลาดอีกแล้วเหรอเนี่ยคุณซื้อบวก7มาตีดีกว่าป่ะเอ้ามันมีคนขายเหรอ ไม่มีบวก7ไม่มีคนลงโอเคกันแตกยัดได้ถึง6ล้านยัดได้อยู่บวก7ขึ้น8อ่ะแต่ปัญหาคือต้องเอาบวก7มาก่อนตอนนี้ ก็ดีนะตีอย่างงี้แม่งอำนวยความสะดวกแต่เอ็มต้องเหลือหน่อยอ่ะ ไม่งั้นเปลือง โอ้ยไอ้สัส5ชน5ติด6 2รอบติดแล้วว่ะเฮ้ยแล้วติดขี้อ่ะ ติดขี้ไม่อยู่จริงไหม โอ้โห อันนี้หนักอัปเกรดซ้ำใช้ไปเลยก็ได้ เดี๋ยวมันจะไม่ได้ใช้เอา เฮ้ย เอาดีตีอย่างนี้ติดก็กำไรอยู่นะ ไม่มาไม่มาได้ใช้อัปเกรดซ้ำแบบคุ้มค่า อุ้ยเมื่อกี้จริงๆไม่น่าใช้อัปเกรดซ้ำอ่ะแต่ใช้ก็ดีไงเราได้บวก6มาเพิ่มอ่ะ อันนี้แม่งจะเหลือจำนวนจำกัดจัดเลยอ่ะ แต่ถ้าติดก็โอเคอยู่ มันไม่ติดมันตีไม่เตียดเดี๋ยวผมใช้กันแตกแบบธรรมดายัดไปแทนแล้วกันรอบนี้ถ้าขึ้นไม่ได้รอบนี้พอแล้วนะถือว่าลองให้เห็นภาพ เอเลียสดอลลอ กด บวก7รอบที่ 482,323มันดูตียากว่ะเอาดีบั๊กปะเนี่ยอันนี้ใช้กันแตกธรรมดาไปก่อนเผื่อมันขึ้นได้ ไม่ใช่กันแตกอัปเกรดซ้ำปึ๊บ ไม่ว่ะเฮ้ยเอาสุดเหมือนกันนี่ว่ะงั้นกันแตกบวก8ไม่ต้องยัดละยัดขึ้น6ไปเลยเฮ้ยบวก6มีขายเปล่าวะเช็คก่อนผมไม่มีลงเลยมีลงแค่บวก5สคริปต์มีลุ้นว่าจริงเปล่าสคริปต์มีลุ้นจริงเปล่าได้อีก3ทีท้ายแล้วนี่ เฮ้ยสคริปต์มีลุ้นจริงว่ะ เอาละได้กี่ทีได้2ที3ที2ทีซื้ออะไรแค่10ตัว ใช้งบไป16ล้านมันต้องซื้ออะไรอีกชุดหนึ่งวะถ้าติดก่อนแล้วกำไรค่อยเอาไปขายแล้วที่เหลือไม่มีปัญหา เอเลียสดอลเลาะมีให้เห็นว่าบวก8ยังเล่นตัวก่อนเล่นตัวก่อนรอบที่2แค่บวก7ยังหลายรอบเลยบวก8มันจะรอบเดียวผมบอกเลยว่ามันเป็นไปไม่ได้ อย่างต่ำๆก็นู่นอ่ะอันนี้ได้ไหวแค่4รอบนะ ถ้าไม่มาใน4รอบนี้ก็ bye bye สู้แค่ตามสภาพอันนี้รอบสุดท้ายแล้วครับคนดู สู้เท่าที่ไหวไหวเท่านี้แหละรอบนี้ใช้อัปเกรดซ้ำแล้วก็เจอกันนะเจอกันบวก8เอเลียสให้ชนซะหน่อยไปย่อ CB ประเทศไทยบวก8มีให้เห็นไหมกดเลย เหมือนจะไม่มีให้เห็นแต่ยังมีอัปเกรดซ้ำอยู่ ก็กดไลค์กันด้วยนะครับถ้าอยากให้กลับมาตีบวกอีกเพราะว่าห่างหายไปนานละแต่ตีบวกมันหนังหมาเกินเลยต้องห่างหายกันซะหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นก็กดไลค์กันเข้ามาเยอะๆเดี๋ยวคลิปตีบวกจะพยายามทำให้รับชมในอนาคตส่วนวันนี้เอาเอเลียสไปก่อนละกันพูดแล้วก็กดเลย เอเลียสบวก8กอดอกเราละแอคละ พูดเยอะก็เดี๋ยวจะหาว่าคุยว่ะ ผมก็ไม่ค่อยอยากแอคเท่าไหร่อ่ะ ก็นึกว่าบวก8ไทยเบสมันจะตียากกว่านี้4ทีมีให้เห็นอะไรเงี้ยเล่นเป็นทำเฮ้ยทำเป็นเล่นโหถึงขั้นพิมพ์สลับยังเป็นรองปีเก้โอ้โหคำพูดคำจามา <laughs> ของจริงเอาเรื่องแสบตา ปิดก่อนปิดก่อนตาเกือบบอดปิดก่อนเดี๋ยวตาบอดขึ้นมาทำไงเนี่ยกำไรทั่วมาเนี่ยมือดีอ่ะไม่เท่าไหร่ใช้งบไป 20M กำไรอยู่15หักภาษีรวมเบ็ดเสร็จกำไร 5M โอ้ยรวยแย่เก็บไว้เก็บไว้ก้าวต่อเลยไม่เอาไม่เอาไม่ติดหรอกตัวแรกของเซิร์มป้าหรือตัวที่เท่าไหร่โอ้ยตัวที่แสนแล้วมั้งเขาเปิดกันได้บึ้มบั้มแล้วเอเลียสเนี่ยเผลอๆมีลงด้วยเนี่ยบอกไม่มีไม่มีลงมีกันบึ้มบั้มแล้วหนูจะบวกทุกตัวทำ full team ไทยไม่มีไม่มีตีตัวอื่นต่อถ้ามีลงบวก7เดี๋ยวตีก็ได้ถ้ามีลงบวก7มีหรือเปล่า ไม่มีลงบวก7เลยซื้อ7ขึ้น8อะโอเคอยู่นะแต่ถ้าขึ้นตั้งแต่1นี่ไม่โอเคเท่าไหร่เนี่ยเอเลียสบวก5ซื้อได้คุณดูใครจะตีอ่ะเหมาบวก5มาเนี่ยแม่งคุ้มกว่าตีเองอีกมาขึ้นเอา6ชน6แล้ว7ชน7อะไรเงี้ยเนี่ย เอาเว้ย10 ล้านสุดท้าย แถมโจนาธานเข็มดีซะหน่อยเห็นบวก6มันมีเยอะไงคือถ้าเราซื้อ5มาขึ้น6เองเนี่ยมันจะใช้งบเยอะเพราะฉะนั้นเอา6ชน6ไปเลยประหยัดเวลากว่าเยอะนะครับเขาเรียกว่าแบบใช้เงินแก้ปัญหาแต่เงินหมดแล้วนะเหลือ9 ล้านแล้วนะ เสียดายมันมีแพ็คลุ้น8เลยหาไม่ยากใช่แต่แพ็คลุ้น8ก็ออกยากอยู่นะไทยเบสโจนาธานเข็มดีดอกแถมก่อนปิดคลิปในวันนี้กดเลยโจนาธานเข็มดีว่ะ มาเฉยว่ะ ตามนั้น มีอัปเกรดซ้ำเหลือไหมเช็คก่อนมีปะ มีว่ะ มีก็ใช้ดิ อ่ะ โจนาธานเข็มดี ดอกอัพซ้ำมาเสมอเปล่า <laughs> ลืมไปใส่ตัวมันเองชนกันแต่ผมไม่ซื้อเพิ่มแล้วนะ เดี๋ยวผมใช้119เนี่ยยัดไปให้มันครบพอละพอละ ถือว่าพอใจละในค่ำคืนนี้จัดว่าได้ที่ได้ท่าพอ happy ending อยู่จากการที่เล่น gameplay มาปวดหัวปวด head สคริปต์คือแค่ติด โอ้ยไอ้เหี้ยสคริปต์ติดอีกแล้ว คุณเป็นใครเนี่ย พูดเป็นใครมาจากไหนมาบอกให้ skip แล้วแม่งติดจริงแต่ไม่มีกันแตกแล้ววะตีสดนะ วัดสุดตัวเลยไหมล่ะกันแตก4ใบใช้ก็ได้แบบกี่ take ก็ต้อง take เดียวดิวะถามมาได้ไงกี่ take ก็โจนาธานก็ take เดียวไปคมๆ โชว์ rate ให้น้องๆหนูๆเขาดูไป ยังวะ โอ้เหมือนจะได้แค่3ทีนะ ซื้ออะไรเผื่อไว้เลยก็ได้หมดตังค์หมดตัว ไม่มีอัปเกรดซ้ำด้วยรอบนี้มีแต่ตีสดนะครับตีสดเท่านั้นก็เดี๋ยวใช้กันแตก1ใบแล้วก็รอบหน้าไม่ใช้กันแตกแสบตาอีกแล้วเหรอแสบตาอีกแล้วเหรอ เอา rate คมๆไป โจนาธานเข็มดีว่ะ มาเฉยว่ะ ยังว่ะเฮ้ยขายบวก7ยังคืนทุนอย่างน้อยก็คืนมาครึ่งหนึ่งจากเมื่อกี้ที่ตีไปจริงๆอะโยกไปตีตัวไก่ได้นะแต่ผมไม่อยากใช้ M ตัวไก่แบบสิ้นเปลืองนะเนี่ยมันมีแพ็คตีบวกด้วยถ้าก่อนหน้านี้เราไม่ได้แลกแพ็คอันนี้มาเอาแพ็คตีบวกแม่งคุ้มอยู่นะแต่ประเด็นคือกูเอามาแล้วไง เฮ้ยแพ็คตีบวกยันไม่ได้มันได้แค่ล้านหนึ่งถึง3 ล้านไม่พออยู่ดีดึงเชิงดึงเชงเรียบร้อยละโจนาธานรอบนี้ตีสดพูดไปแล้วก็เดี๋ยวจะหาว่าคุยกอดอกหน่อยสักหน่อย นะ โจนาธานเอเลียสก็มาแล้วโจนาธานจะรออะไรจริงไหมคนดูเขาเรียกว่าก้าวตามมาแบบติดๆเอาคมๆเอาเข้มๆ กด แค่นั้น เอาคมๆเอาเข้มๆเลย มือกูเป็นอะไรไปเนี่ยแล้วมันติดดอกที่ไม่มีกันทุกรอบเลยวะเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกับกูเนี่ย GM หลับกำไรเฉยกำไรเฉยเลยทีนี้โอ้ ของจริงจัดเอาพูดแล้วก็เดี๋ยวจะหาว่าคุยว่ะโคตรเวอร์โคตรเวอร์ก็คือปิดคลิปหวานๆเลย2ตัวเข้มๆหรอโจนาธานเอเลียสเพิ่งเข้ามาก็เสร็จแล้วหรอจบคลิปบวก8 2ตัวสวยๆเข้ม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 ปารีสไม่ต้องทำแล้วมั้งเนี่ย ปารีสไม่ต้องเล่นแล้วมั้งไฮเบสมาจ่อแล้วอ่ะ2ตำแหน่งเข้มๆเลยอ่ะแล้วไม่ใช่การ์ดเช่าด้วยการ์ดแท้นะครับเนี่ย buff เต็มบบอยู่ประมาณนี้พูดไปใครจะเชื่อ พูดไปใครจะเชื่อหนูฟันกำไรกาลีน่าปิดคลิปหวานๆวะคลิปนี้อ๋อ พูดไปก็เดี๋ยวจะหาว่าคุยโอ้ไม่แคปลงเพจแล้วกันเดี๋ยวมันจะ spoil คลิปไว้คลิปลงอ่ะเห็นพร้อมกันเนาะใครเห็นคลิปนี้ก็ถือว่าเห็นของดีไปไง เอาเวลเก็บไว้เซิร์ฟปิดเหรอครับไม่นะผมก็เล่นอยู่นะสคริปต์เท่ากับติดครับเพื่อนๆดูเอเก่งไหมก็เก่งอยู่นะ FP ประหยัดด้วยอ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะก็พูดไปแล้วก็เดี๋ยวจะหาว่าคุยโอ้โหย้ำแล้วย้ำอีกคำนี้ ที่มันเวอร์จริงว่ะมันแบบเอาสุดนะนี่2ตัว 50M ต้นทุน30แค่นั้นแหละแล้วรอ M ขึ้นอ่ะรอมันหมดช่วงขาย M ขึ้นอ่ะโอ้ลั่นกว่านี้เห็นราคากราฟเก่าไหมเนี่ยคุณดู70อ่ะ2ตัวกำไรท่วมประมาณนี้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ใครชอบไหมก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยนะจะได้ไปตุนกันแตกไงถ้าชอบเดี๋ยวรอบหน้ามาหาตัวตีกันใหม่ นะครับผมประมาณนี้